คำเตือน ในวิดีโอนี้ถูกสร้างเพื่อความบันเทิง อาจมีคำหยาบคาย
และ
เนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้จักรยานเฮ้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ หากมีข้อผิดพลาดในการเล่น การกระทำที่ไม่สบายใจ พวกเราขออภัยมาณที่นี้ด้วย ทุกการเล่นผิดพลาด เราจะอัปเดตแก้ไขให้ที่ description ใต้คอมเมนต์นะครับ
โอเย สวัสดีครับพบกับครับ GameCard BoyBand จุกูยูฮูว้าฮู โอเคนะครับผมก็ไม่พ้นนะครับผม list profile นะของ Darkness Dragon World นั่นเอง ในชุดนี้ก็เป็นชุดที่มาเสริมกับชุดS-SP นะครับผมที่มาพร้อมกับไลเทเคออสเลย มันเป็น deck อะไรนั้น ไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมใบแฟกนะก็จะเป็น Darkness Dragon World นะครับผมก็มีความสามารถก็คือใช้การ์ด Darkness Dragon World ได้ แล้วก็ใช้การ์ด generic ได้นะครับผมมาคู่กับ buddy นะครับ เป็น มังกรมรณทมิฬแห่งแสงเจิดจ้าอาบิเกลโอ้โห ในภาพนี่แสงไฟส่องสะท้านมากเลยนะครับผมโชว์ความหรูเป็นหนึ่งดอกนะครับผมสายนี้มีจุดเด่นยังไงนะครับผมก็เป็น deck นี้ก็หลายๆคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมแต่ใครที่ไม่รู้นะครับพี่ก็จะอธิบายให้นะครับว่าสายนี้มันไม่ใช่เน้นการโจมตีเป็นหลักนะครับผมเป็นการเน้นในการทำลายกองการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งหรือที่เราเรียกกันในศัพท์ Buddyfight ว่าการโม่กองนะครับผมคือการทำให้กองการ์ดฝั่งข้ามเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะครับผมเพื่อจะทำให้คู่แข่งแพ้ด้วยการ deck out นั่นเองนะครับผมแล้วก็การ deck out นะครับมันจะแพ้ตอนไหนก็เป็นการ deck out นะครับก็คือทำให้การ์ดบนกองการ์ดนะครับของฝั่งตรงข้ามเนาะเหลือศูนย์ถ้ากองการ์ดฝั่งตรงข้ามเหลือศูนย์เมื่อไหร่เราก็จะเป็นฝ่ายชนะทันทีเลยคู่แข่งก็จะแพ้นั่นเองนั่นแหละง่ายๆเลย โดนแพ้ตามกฎ Buddyfight นะครับผม กองการ์ดเป็นศูนย์ก็พ่ายแพ้ไปเลยนะครับไปดูกันเลยนะครับว่าตัว deck มีอะไรบ้างนะใบแรกนะครับผมมาเป็น buddy แล้วก็ต้องมาในตัว deck ด้วยเหมือนเดิมเช่นเคยใส่4ใบเลยเป็นใบที่จำเป็นมากเลยนะครับผมสำหรับ deck นี้นะมังกรมรณทมิฬแห่งแสงเจิดจ้านะครับผมอาบิเกลหรือที่เรียกกันว่าไลเลอาบิเกลนั่นเองเป็น monster size 1พลังโจมตี 6,000 2 คีพลังป้องกัน 1,000 แต่ deck นี้ก็คงไม่ตีอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้เน้นนะครับผม มี call cost ก็คือนำมังกรดำจากช่อง drop 1ใบเข้าสู่ soul ของการ์ดใบนี้และก็จ่าย1 gauge skill ของมันก็คือมังกรดำที่ถูกเซตอยู่บนสนามนะครับจะไม่ถูกทำลายและก็ไม่ถูกนำกลับขึ้นมือจากความสามารถของการ์ดคู่แข่งได้เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายจะทิ้งการ์ดบนกองการ์ดคู่แข่ง3ใบเลยและถ้าหากมี monster อยู่ในนั้นเราจะได้จั่วการ์ด1ใบด้วยนะครับผมมี skill soul guard นะมี soul 1ใบเมื่อถูกทำลายมันจะใช้ soul guard ได้ให้ตัวเองคงอยู่แล้วก็ทำลายกองการ์ดฝั่งตรงข้ามทิ้งเลย3ใบนะครับถ้าติด monster เราก็ได้ฟาร์มต่อ ถือว่าดีมากเลยนะครับใบนี้เป็น key หลักของ deck นี้นะ เป็นพระเอกของ deck นี้นั่นเอง ใส่ไป4เลยตัวหลักนะใบต่อไป ก็ตามมาติดๆนะครับผมก็เป็น อาบิเกลเหมือนกันนะตัวนี้ มังกรมรณะทมิฬแห่งการชำระแค้นนะครับผมโอ้ยตัวนี้เป็นตัวที่อาฆาตนิดนึงนะการชำระแค้นซะด้วย มีพลังโจมตี6,000 2 cri หนึ่งแล้วก็ defense 1,000 เหมือนเดิมนะ เป็น monster size 1ใส่2ใบพอใบนี้ call cost ก็คือแค่จ่าย1 gauge เอง แล้วก็เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายนำการ์ด2ใบของกองการ์ดคู่แข่งเป็นการโม่การ์ดคู่แข่ง2ใบนะครับผมแล้วก็ได้จั่วนะครับผมอันนี้ไม่ต้องติด monster ก็ได้จั่วนะ ติดมานะครับผมใช้ง่ายด้วยใบเนี้ยใบเก่านิดนึงนะ แต่มาในชุดพร้อมเล่น ก็หาง่ายอยู่นะครับ ใบต่อไปอาบิเกลเน้นอาบิเกลซะก่อน ก็คือมังกร Overturn มรณะทมิฬนะครับผมอาบิเกลนะพลังโจมตี 7,000 3 cri พลังป้องกัน7,000 เป็น monster size 3ตัวนี้ตัวเบิ่มๆเลย call cost ก็คือจ่าย2 gauge การ์ดตัวบนสนามนะครับไม่ถูกทำลายจากความสามารถการ์ดคู่แข่งนะแล้วก็ไม่ถูกนำกลับขึ้นมือจากความสามารถการ์ดคู่แข่งด้วย แล้วก็จากนั้น soul ทุกใบนะครับบนสนามของเราจะไม่สามารถถูกถอดจากความสามารถคู่แข่งได้อีกนะโอ้โหกันทุกอย่างจริงๆนะครับใบนี้ แล้วก็ key หลักของตัวนี้เลยนะมี skill Overturn นะครับผมจ่าย1 gauge ในระหว่าง main phase ของเรา เมื่อเริ่มต้น turn ต่อไปของคู่แข่งนะจะบังคับจบ turn นั้นทันทีเลยนะแล้วก็ใน turn ถัดไปของเรานะเราจะไม่สามารถโจมตีได้นั่นเอง แต่ก็ไม่ส่งผลอะไรนะครับ แค่โจมตีไม่ได้ แต่เราก็จะไประเบิดกองเขาเล่นนะครับผมใบนี้ก็ใส่ไปใบเดียวนะครับ เพราะว่าโดน limit นะครับผมเพราะว่าเก่งเกินไปนะครับผมใช้ง่ายด้วยชึบใบต่อไปเป็นมาใหม่ในชุด S-SP นะก็เข้ามาก็ใช้เลยพลังโจมตี 7,002 cri ป้องกันอีก 7,000 เป็น monster size 3 call cost ก็คือทำลายการ์ดบนสนามของเรา1ใบนะครับผมแล้วก็นำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่ soul ของมันนะครับ skill ของมันเมื่อการ์ดที่ถูกทำลายนะจะทำลายการ์ดฝั่งตรงข้ามไม่1ใบเลยนะครับผมก็ทำลายมาทำลายกลับไม่โกงนั่นเองมี skill Overthrow นะครับผมคล้ายๆ Overturn แต่เหนือกว่านะก็ในระหว่าง Attack Phase ของแต่ละสองฝ่ายนำการ์ดมังกรดำที่มีคำว่าเซตจากช่อง drop ของเรา1ใบนะไปวางเรียงไว้ใต้กอง แล้วก็จ่าย1 gauge ในระหว่างเกมนี้นะการ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งนะครับได้รับ power ลบ 5,000 defense ลบอีก 5,000 แล้วก็ cri ลบอีก1นะโอ้โห เป็นการ์ดที่ทำยังไงดีก็คือเหมือนเป็นการป้องกันในตัวเนาะไปลบ cri เขาก็อารมณ์แบบเขาทำให้เขาตีเราเบาขึ้นนะเราก็จะมีโอกาสรอดไปโม่ก็ turn หน้าอะไรพวกนี้ได้ต่อนะครับผม skill ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับลบทั้งเกมเลยนะครับผม ทั้งเกมก็ cri จะหายไปเลยนะ monster ตัวต่อไปนะครับผม ขาดไม่ได้เหมือนกันนะใบนี้ก็เป็นใบที่มีประโยชน์ มังกรประทับทมิฬวิเดอร์โนฟก็มี skill นะครับ Wind of Last Light นะครับผมก็เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามนะเราสามารถทำลายมังกรดำใบอื่นบนสนามเราได้นะเพื่อนำไม้ตายมังกรดำจากกองการ์ดของเรา1ใบนะไม่เกิน1ใบจะนำขึ้นก็ได้นะไม่เอาก็ได้นะแค่เปิดดูก็ได้เหมือนกันแล้วก็สับกองนะครับผมแต่ถ้าหยิบเลยก็จะคุ้มกว่านะใส่2ใบอ่ะหยิบไม้ตายไปได้ฟรีๆเลยก็ถือว่าโอเคนะใบนี้ไม่ฟรีหรอกทำลายเพื่อนแต่ทำลายไปก็เกิด skill ต่อนะครับถือว่าคุ้มนะใบต่อไปก็ มังกรทมิฬอสรพิษผู้มีหน้าบูดบึ้งนะครับผมเบาแซมโอ้โหหน้าแบบวีโมโหตลอดเวลาก็มี skill Gloomy Flame เมื่อการนี้เข้าสนามเราสามารถทำลายมังกรดำใบอื่นได้นะครับผมทำลายเพื่อ ชาร์จจั่วนะครับผมง่ายๆเลยก็ skill ไอ้ Gloomy Flame เนี่ยใช้ได้1ครั้งต่อ1 turn นั่นเองนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็ใบต่อไปนะ Chaos d e l b e r g นะโอ้โหมาไกลมากจาก The Chaos นั่นเองก็เป็นการ์ดสามัญไปแล้วนะ ง่ายๆเลยใบนี้ก็ใส่มาเพื่อใช้ skill ก็คือ Warrior Instinct เมื่อการนี้เข้าสนามเปิด 3นำการ์ด1ใบที่ดูนั้นขึ้นมือที่เหลือวางลง drop ได้เลย ที่เหลือก็ทิ้งไปซะอะไรประมาณนี้นะครับผมเอามาหาการ์ดที่เราต้องใช้นะครับผมแล้วก็ถม drop ได้ด้วยนะถือว่ามีประโยชน์นะครับผมไปต่อไปนะครับก็เป็นการ์ดเวทมนต์เลยเพราะว่า monster deck นี้น้อยนะใช้การ์ดเวทเป็นส่วนใหญ่นะการ์ดเวทมันค่อนข้างจะเก่งนะครับผมก็ใบแรกเป็น Obituary ใส่4ใบนะครับเป็นเวทเซตนั่นเองมี cast cost คือจ่าย1 gauge ความสามารถของการนี้ในสนามนะครับไม่ถูกยกเลิกนั่นเองแล้วก็มาการนี้ถูกเซตนะและหากเรามี monster มังกรดำในช่อง drop เราได้จั่วการ์ด1ใบนะครับผมแล้วก็เมื่อการนี้ในสนามถูกนำลงช่อง drop นะแล้วคู่แข่งต้องเลือกทิ้งมือ1ใบนะครับผม ก็คือได้จั่วก็ได้ถูกมาแล้วก็ตัดมือคู่แข่งด้วยนะคือคู่แข่งแบบตัดเกมจ๋าๆเลยนะ deck นี้ใบต่อไปนะก็เป็นเวทเซตเหมือนกันกรงนกแห่งฝันร้ายนะครับผมก็เอาไว้กักขัง Abigail ซะเมื่อไหร่ละเอาไว้กักขังคู่ต่อสู้นั่นเองอ่ะไม่ใช่ละพูดอะไรไปเรื่อยก็ความสามารถของมันนะเป็นการเซตแล้วเมื่อความสามารถของการ์ดนี้นะครับไม่ถูกยกเลิกอีกแล้วนะครับผมแล้วก็มี skill เมื่อ monster มังกรดำเข้าสู่สนามนะครับนำการ์ดจากบนกองคู่แข่งลง drop หนึ่งใบ เป็นการโม่นะก็ติด turn ละครั้งนะครับผมใช้ได้ครั้งเดียวต่อ turn เมื่อการนี้ถูกนำลงช่อง drop นะนำ monster มังกรดำไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop ขึ้นมือได้นะครับผมใส่3ใบเลยนะครับใบนี้เป็นการรี monster จากช่อง drop มาใช้นะฟาร์มไปรีกองไปด้วยอย่างตึงนะครับผมใบต่อไปก็จะเป็น นี่เลยนะครับ Execution Ground นะครับผมก็เป็นเวทเซตอีกแล้วนะเมื่อมีการเข้าสู่โซนมังกรดำนะครับผมก็ได้ชาร์จจั่วนั่นเองใช้ได้ turn ละครั้งแล้วก็เมื่อมังกรดำที่มีเซตบนสนามถูกทำลายด้วยความสามารถการ์ดของคู่แข่งนะสร้างความเสียหายใส่คู่แข่ง4หน่วยเลยนะครับผมก็ไม่ติดว่าเปิด turn นะถ้าคู่แข่งทำลายการ์ดเวทเซตเราไปเรื่อยนะมันก็ยิงทีละสี่ทีละสี่ทีละสี่เลยนะโอ้ยอย่างรุนแรงนะครับผมเพราะว่าเราสามารถเซต Execution Ground ได้แค่ใบเดียวนะครับผมแต่ที่เหลือเมื่อกี้ที่พัดพูดผ่านๆมาก็คือเซตได้เรื่อยๆนะเพราะว่ามันไม่ได้เขียนบอกแต่นี่เขียนบอกว่ามันเซตได้แค่เพียงหนึ่งใบบนสนามเท่านั้นนะก็เซตได้หนึ่งใบนะครับใส่ไป2ใบพอใบต่อไปนะครับก็หลุดพ้นจากเวทเซตมาเป็นเวททั่วไปนี่ครับแบ็คเลกาโลนะก็มาใหม่ในชุด SP นั่นเองมี cast cost ก็คือทำลาย monster มังกรดำบนสนามละหนึ่งใบนะครับผมก็มีเคาน์เตอร์ชาร์จ3นะครับผมจากนั้นหากมีมังกรดำที่เป็นเซตอยู่บนสนามก็ได้ heal อีก3นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะใบนี้ก็มาช่วยชาร์จ gauge ให้มังกรดำได้นะเพราะว่ามังกรดำต้องใช้ gauge เยอะนะครับใบต่อไปก็เป็นใบฟาร์มประจำมังกรดำนั่นเองแต่ไม่ใช่สามัญเพราะว่ามันใช้ได้ deck มันเองก็คือ cast cost ก็คือทำลายมังกรดำบนสนามนะครับผมก็มี skill ก็คือชาร์จ heal แล้วก็จั่ว2นั่นเองนะครับผมแล้วก็แบ็คช่วงใช้ได้ turn ละครั้งเท่านั้นนะไปต่อไป ใบต่อไปก็เป็นDevil Stigma นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากก็การนี้นะไม่สามารถร่ายในช่วง Final Phase ได้นั่นเองก็ใช้ได้ในแค่ Main Phase กับAttack Phase เท่านั้นนะก็เคาน์เตอร์คือทำลาย monster บนสนามของเรา1ใบนะครับเพื่อให้ได้ชาร์จ2 gauge นะแล้วก็ heal อีก1เลือดนั่นเองสวยมากเลยใบนี้ก็เอามาชาร์จ gauge บอกแล้ว deck นี้ใช้ gauge เยอะนะใบต่อไปนะครับก็จะเป็นมอนตาร้อยอสูรครับ Death Sacrifice นะครับผมก็จำเป็นมากนะใบนี้ก็คือทำลาย monster บนสนามของเรากี่ใบก็ได้นะครับผมก็เพื่อจั่วการ์ดจำนวน monster ที่ถูกทำลายนั่นเองยิ่งเราทำลายเยอะก็ได้จั่วเยอะนะปกติสูงสุดแค่3ตัวนั่นแหละถ้าคือเจอบอร์ดทำลาย3ตัวปุ๊บก็จะได้จั่ว3เลย จะทำอะไรตัวเดียวหรือ 2 ตัวก็ได้นะครับผมใบนี้มีประโยชน์มากเลยกิน เอ้ยใช้ซะนะครับผมใบต่อไปตามมาติดๆนะครับผมก็เป็นรีมูฟอยจ่าย1 gauge เท่านั้น แล้วก็ call monster มังกรน้ำที่มีไซส์1หรือต่ำกว่าจากช่อง drop ของเราโดยจ่ายค่า call cost นั่นเอง ก็สามารถร่างรีมูฟอยได้แค่ turn ละครั้งนะครับผมเป็นการ call drop ที่ดีนะครับ เอามา call loop monster ที่เราทำลายไปมาเล่นต่อได้นะใบต่อไป มิลเลียนเอทนะครับผมจ่ายหนึ่งเลือดเท่านั้นเป็น cast cost แล้วก็มี skill ก็คือโม่คนละ2ใบนะ แล้วเราได้จั่วหนึ่งก็คือคนลายได้จั่วนะครับผมใช้ turn ละครั้งเหมือนกันเป็นการถม drop นะ ยิ่งถม drop อาเกลก็จะเล่นง่ายเออาบิเกลก็จะเล่นง่ายนะครับผมเพราะว่ามันมี drop เล่นนะใบต่อไป การเสียสละที่น่ายกย่องนะ มี cast cost คือจ่าย1 gauge เพื่อใช้ skill counter ทำลายมังกรดำบนสนามหนึ่งใบ ให้เราได้ฮิว2แล้วก็จั่วหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับผมเพื่อทำลายให้เกิด skill ต่อเนาะ สังเกตแล้วว่า deck มันจะมีการ์ดแบบทำลายตัวเองเท่านั้นเลยนะ เพื่อจะเอา skill ของการ์ดใบต่อไปเราเกนทีนั่นเองใส่ติดมา 2 ใบนะครับ ก็มี cast cost จ่าย1 gauge นะ แล้วก็ใช้งาน 1 อย่างจาก 3 อย่างข้างล่าง อันแรกก็คือว่าจากครั้งต่อไปใน turn นี้ลดลง 2 หน่วย แล้วก็อันที่ 2 ก็คือถอด soul จากการ์ด monster บนสนาม 1 ใบ อันที่ 3 ก็คือจบการต่อสู้แข่งมันสามารถ call monster ได้มากกว่า 3 ใบนะครับผมก็ติดมาด้วยนะ แต่ปกติคนอื่นเขาก็ไม่ได้ใส่หรือไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ แต่เราก็ไปเปลี่ยนกับ sideboard เอาแต่ list นี้พี่ก็เป็น list แข่งก็คือ มันก็ต้องมีติดไว้สักหน่อยนะเผื่อเจอ deck ที่แบบต้องใช้นะครับผมเช่น Chaos หรือกาก้าอะไรพวกนี้นะก็เอามาติดไว้นะครับผมมีประโยชน์บ้างเลยใบนี้ใช้กับ deck ไหนก็ได้นะครับผมยกเว้นลาที Chaos นะใบต่อไป นี่เลย เส้นทางสู่นรกโอ้โหไอ้แค่ชื่อตึงละรายการนี้ได้หากคู่แข่งมีช่อง drop 6ใบหรือมากกว่ามี cast cost จ่ายแค่1 gauge ก็คือหา monster มังกรดำไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดขึ้นมือได้เลยและสับกองนะครับผมก็ดีมากเลยนะใบนี้หาอะไรก็ได้ไซส์เท่าไหร่ก็ได้นะ แค่เป็นมังกรดำก็พอ ใบต่อไปก็ ใบนี้เลยชวับไม monster ไมสไตล์อาบิเกลอาร์มฮาววิงเกอร์นั่นเองนะครับผมเป็นพลังโจมตี13,000คีพลังมังกร10,000นะครับผม monster size 3 มีข้อก็คือทำลาย monster มังกรดำหนึ่งใบหรือมากกว่าบนสนามนะและจ่าย3 gauge ด้วย ก็คือเมื่อการนี้เข้าสู่สนามในระหว่าง final phase นะเราสามารถนำไม้สไตล์มังกรดำจากช่อง drop ของเรา1ใบ นำไปวางเรียงไว้ใต้กองเนาะแล้วก็เราสามารถนำไม้ตายมังกรดำจากช่อง drop ของเรา1ใบนะครับไปวางเรียงไว้ใต้กองเนาะเพื่อโม่การ์ดคู่แข่ง9ใบนะครับผมแล้วนำการ์ดจากช่อง gauge คู่แข่งนะครับไม่เกิน3ใบลง drop นะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายใส่คู่แข่ง3หน่วยด้วย แล้วเราได้ฮิว3แถมด้วยนะครับผมก็ skill ที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่ามันมีบอกว่าไม่เกินนะครับผมจะเป็น9ใบหรือต่ำกว่าก็ได้นะครับผม gauge ก็เหมือนกันนะจะ2ใบหรือจะ1ใบก็ได้นะครับผมเป็น skill ที่ดีนะเอาไปโม่เขาแบบหนักๆเลยนะใบนี้นะจำเป็นมากเลยนะครับใบต่อไป ก็จะเป็น ใบอันนี้เลย พิธีมังกรโลหิต Buddy Operate นะครับผม ก็ cast cost ก็คือจ่าย2 gauge และเคาน์เตอร์มี skill counter call มังกรดำไม่เกิน1ใบจากช่อง drop โดยจ่ายค่า call cost นั่นเองง่ายๆเลยนะครับใบนี้ก็ เป็นใบที่เคยหายากมากๆเลยแต่ ก็มี re มาให้ครับในชุดKD นะชุด KD พี่จำไม่ได้แล้วว่าชุดที่เท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นรูปไว้แล้วกันนะครับผมเป็นกล่องของ Abigail นั่นเองเป็นกล่องพร้อมเล่น ก็ถือว่าหามาไว้ก็ดีนะครับผมสำหรับคนที่อยากเล่นนะเพราะว่าการ์ดใบนี้ก็ค่อนข้างเก่งนะครับผม call monster มายังไงก็ได้นะครับผมแค่จ่ายค่า call ก็ได้ก็พอแล้วนะครับผมก็มีประมาณนี้นะต่อไปก็จะเป็น sideboard นะครับผมโอเคนะครับก็กลับมาอยู่กับ sideboard นั่นเองประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 ใบนะครับผมพี่ใช้ประมาณ 7 ใบนั่นแหละ 7-8 ใบนะครับผมก็จะไปดูกันเลยว่าพี่ใช้ sideboard อะไรบ้างนะใบแรกเขาเรียกว่า 3 ใบแรกมากกว่ามันเหมือนกันหมดเลย ก็เป็นใบนี้นะครับผม Recover Well นั่นเองก็มี skill ที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ์ดSPPR นะก็เป็นการ์ด promo นั่นเอง ก็หาไม่ได้ทั่วไปนะ ก็ต้องหาตาม เป็นการ์ดที่ได้มาจากกล่อง KD นะที่เป็นกิจมันเป็นโปรโมชั่นหรืออะไรสักอย่างเป็นสินค้าที่ออกมาเป็นเหมือนโปรโมชั่นของทาง ThaiBuddyfight นะครับผมก็เอามาใส่ในกล่อง 59 บาทนั่นเองแล้วก็ไปหาซื้อได้ตามเซเว่นนะครับแต่หมดไวมากเลยนะ ใครที่ไม่มีก็รีบหามานะใบนี้ใช้ยาวมากเลย มันเป็นใบที่ดีมากนะ skill แรกก็เป็นการทิ้งมือนั่นเอง แล้วก็จะมี skill ที่2เป็นเคาน์เตอร์นะเลือกใช้งานหนึ่งอย่างสองอย่างข้างล่างเนาะอันแรกก็คือได้ชาร์จ2 gauge แล้วก็อันต่อครั้งต่อไปก็คือความเสียหายที่เราได้รับใน turn นี้ครั้งต่อไปเป็น0นั่นเองก็ใส่3ใบเลย เพราะว่า deck นี้ก็อย่างที่บอกว่ามันจำเป็นต้องใช้ gauge แล้วก็ขาดคัดกันการนี้ก็มาช่วยในตรงนั้นได้นะครับผมแล้วก็แบบการโดนทิ้งมืออะไรเงี้ยมันทำให้มือเราเล่นยากขึ้น ถ้าเรามีการนี้ก็คือ save มือไปในตัวด้วยเนาะแล้วเวลาโดนตีมาแบบเจอตีแรงๆเช่น ATK อะไรเงี้ยก็มีการนี้แบบลด damage ได้ด้วยหรือ gauge ขาดก็ชาร์จ gauge ได้อีกนะถือว่าเป็นประโยชน์มากเลยครับใบนี้นะใส่ไปเลยครับ3ใบนะใบต่อไปนี่ Buddy Box นะครับผมไม่ได้เอามายัด soul Abigail แต่อย่างใดนะเอามาใช้ก็คือ cast cost ก็คือจ่าย1 gauge นะครับผมมี skill counter คือเลือกใช้งาน1อย่าง2อย่างข้างล่างนะแรกก็คือขั้นต่อไปความเสียหายที่เราได้รับใน turn นี้ลดลง3หน่วย อันที่2ก็คือใน turn นี้ถ้าการ์ดคู่แข่งโจมตี4ครั้งหรือมากกว่านะครับผมเราจะไม่รับความเสียหายจากการโจมตีนั่นเองก็คือตีมา4ครั้งแล้วไม่รับนั่นเองโอ้โหเจ๋งมากเลยนะครับผมก็ติดไว้นะครับผมเพราะว่า Abigail การป้องกันมันน้อยนะครับผมมันเน้นตัดเกมมากกว่าที่จะกันนะไปต่อไปไปนี้อ่ะ Dead and Trade นะครับผมก็เป็นการ์ดที่มีตามกิจกรรมก็ไปหาเก็บกันได้นะครับผมอันนี้พี่เก็บมาจากกิจกรรมไปแข่งมานั่นเองใครที่หาไม่ได้ก็หาซื้อตามกลุ่มนั่นเองนะครับผมก็เป็นการ์ดเก่านิดนึงนะไล่กันได้หากเรามีพลังชีวิต4หน่วยหรือมากกว่านะครับผมเป็น cast cost ก็คือจ่ายพลังชีวิต3หน่วยเราทิ้งการ์ดบนมือทุกใบนะแล้วผมก็จ่ายแล้วก็จั่ว4ใบนะครับผมบางทีแบบมือเราเล่นไม่ไหวละโอ้การ์ดเล่นไม่ได้เลยการ์ดเน่าอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้การ์ดนี้รีมือได้นั่นเองแล้วก็สมมติแบบการ์ดมือเราใกล้หมดเหลือใบเดียวใบเดียวเราก็ไล่การ์ดนี้ต่อทำให้มือเราเพิ่มเป็น4ใบอาจจะเล่นได้ต่อก็ได้เลยแบบนี้มันมีประโยชน์ในหลากหลายรูปแบบนะ ก็ปรับใช้ดูนะครับผมใส่มาเผื่อๆไว้นะใบต่อไป Demolition by นะครับผมก็จ่าย1 gauge 1เลือดก็คือเลือกความสามารถ1อย่างจาก2อย่างข้างล่างนะครับผมก็อันแรกก็มีนำการ์ดไม่เกิน10ใบจากช่อง drop ของคู่แข่งนะครับกับสกองการ์ดของเขาเนาะแล้วก็สับกองเป็นการแบบละโม่เขาใช่ไหมแล้วเก็บกองคืนให้เขาไม่ใช่ละก็คือใช้ skill ที่2แทนนะครับผมเป็น skill counter เนาะทำลาย monster ทั่วบนสนามของผู้เล่นทุกคนเนาะก็ใบนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์นะทำลาย monster บนสนามทุกคนก็คือทำลายของเขาก็คือเพื่อตัดบอร์ดเขาทำลายบอร์ดเขาให้เขาเล่นยากขึ้นหรือทำลายบอร์ดเราไปด้วยมันคือทำลายบอร์ดเขาและบอร์ดเราไปในตัวด้วยเนาะถ้าพอทำลายบอร์ดเราเพิ่มเสร็จปุ๊บ Abygale ทำลายอะไรเงี้ยมันก็จะโม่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 ไปนะก็คือเป็น skill ที่ถือว่าเป็นทำลายเขาตัดเกมเขาแล้วก็ Abygale ก็เกิดผลก็คือโม่เขาอีกก็คือทำได้หลายประโยชน์หลายอย่างนะใบนี้ถ้าใช้เล่นแบบถูกๆก็คือ trick มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะก็ติดไว้นะครับผมสำหรับบอร์ดที่ไม่มีการทำลายนั่นเองก็มีประมาณนี้นะครับ sideboard 1 2 3 4 5 6 7ใบนั่นเองแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผมเพราะว่า sideboard ไม่เกิน7ใบเนาะใครมีใบไหนแนะนำก็คอมเมนต์มาได้ใต้ล่างนะครับผมประมาณนี้นะก็กลับมากับการ test เป็นสอน test และ trick ไปในตัวด้วยนะครับผมวิธีการเล่นโม่กองนะครับผมว่าเล่นยังไงทำไมอะไรยังไงนะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็กลับมาแล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับการรำ deck นี้นะขออนุญาตหาคู่ซ้อม deck ที่คู่ควรของ Abygale ถูกเลือกแล้วนั่นเองอัญเชิญ deck มาถูกซ้อมได้เลยตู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  ตึม ทิ้งผู้ถูกเลือกก็คือ The Chaos นั่นเองนะครับผม deck ที่ค่อนข้างจะแพ้เกลก็เลยเอามาซ้อมซะเลยไอ้พวก combo เดนีคิวจัวก็อันนี้แฟกบัดดี้นะแยกออกมาแล้วก็สับกล้องให้ Chaos หน่อย deck Chaos นะครับจะสูญเสียทรัพยากรมือ4ใบ สูญเสียทรัพยากร gauge อีก2ใบ กับกองการ์ดอีกประมาณ5อีก40กว่าใบนั่นแหละ นี้แฟกเกลบัดดี้โอเค
โอเคก็เดี๋ยวจัดเรียงก่อนให้มัน เรียงไว้นะไอ้พวกนี้ก็เป็นการ์ดที่จะโดนเราทิ้งนั่นเอง <laughs> โอเคประมาณนี้ เพราะว่า deck นี้มันต้องใช้แบบการ์ดฝั่งข้ามช่วยในการ test นะครับผมก็เริ่มจากการจั่ว6ใบนะครับ6ใบกับ gauge อีก2โอ้ย gauge อีก2เราจะมาดูกันเล่นได้ไหมโอเคมือแบบนี้ก็โอเคเลยนะครับผมน่าจะชิวๆอยู่เริ่ม turn นะจั่ว ชึบแอชาร์จไอจั่วไปเลยอาร์มฮาว ก็โอเคนะครับได้ buddy มาแล้วเรา call สุดยอดเทพกันก่อนเดลิเบิร์กเปิด3 1 2 3หยิบการ์ดที่ชอบการ์ดที่ใช่1ใบขึ้นมือเอาเป็นเดกาโลแล้วกันที่เหลือทิ้งไปซะปึ๊บดีไหม ก็โอเคก็ประมาณนี้ก็ได้ เราต้องใช้ gauge ติดเป็นอันนี้นะครับโอบิทอรี่เนาะใส่ใน gauge มีมังกรดำใน drop ได้จั่ว โอเคแล้วก็ call ทับไปเลย Abigail ไลเลเอาหนึ่งใบเข้า soul เบาแซมแล้วกันหน้าบนบึ้งนี้นะ แล้วก็นะ เข้าสนามเสร็จปุ๊บเข้าสนามเสร็จปุ๊บทำลายทำลายจุ้มแบ็กริชวนทำลายได้ชาร์จ heal ลืมในเคาน์เตอร์แล้ว อ่ะ heal เมื่อกี้10 buddy buddy call ได้เป็น11นะแล้วก็ heal อีกหนึ่งจากแบ็กริชวนนะ12จั่วการ์ดสองใบปั๊บปั๊บโอ้แล้วตีขึ้นชนะเนี่ย แล้วก็ถูกทำลายได้โม่สามใบนะครับผมหนึ่งติดมอนสอง สามไดไซตัวเด่นเด่นจั่ว แล้วก็ยังไม่จบ ทำลาย Devil Stigma ทำลายได้ชาร์จสอง ฮิวหนึ่งเป็น13นะครับผมแล้วก็โม่สามใบหนึ่งสองแย่ละสามโอเคติดมอนอยู่ไอตัวฮิวจั่ว ตึ๊บติดเป็นกรงนกแห่งฝันร้ายนะครับผมเพื่อ อะไร โอเคไม่เป็นไรครับก็ติดไว้เฉยแล้วเวลาเรามอง monster มังกรดำอย่างเงี้ยมันก็จะโม่ให้ลงตรงนี้แล้วกันก็ skill นี้โม่หนึ่งเพียอันนี้ทำลายนี้แล้วกันเลือกทำลายเพื่อเอา Impact Monster Impact มังกรดำ เอาเป็น Impact มังกรดำ Impact มังกรดำ Impact มังกรนี่ไง Buddy Operate นะครับผมก็เอามาใช้ call หลุมได้ ช่วยไปเดี๋ยวกองเราเลยครึ่งแล้วเนี่ย ไม่ได้โม่เขานะโม่เรา <laughs> โอเคแล้วก็กรงนกแห่งฝันร้ายถูกตก drop หยิบ monster มังกรดำหนึ่งใบที่เราชื่นชอบขึ้นมือ ได้นะครับผม ขึ้นมือมาก็ call นี่ช่วยชีวิตมันก็เอากลับไปเลยเอามาอยู่ใน soul ซะวิญญาณของเจ้าฉันขอแล้วกันแล้วก็ ทำลายแบ็คเลกาโลครับทำลายปุ๊บได้ชาร์จอ้อเมื่อกี้เลกาโลได้ heal 3โอเคชาร์จ3อ่ะ heal 3 1 2 3 16ก็โม่สามใบหนึ่ง monster เพนต้าโอเคจัว ก็ถือว่าไม่แย่ ทำลายสองใบเพื่อจัวสอง หนึ่งสองอันนี้ก็โม่สามตึ๊บตึ๊บ ยำเคออสครับ <laughs> โดนเมนเคออสด่า ติดเซต execution ground นะครับ call เป็น มังกร overturn ทมิน เป็นสองใบเพื่อ call มันแล้วก็จ่ายหนึ่ง gauge overturn เลย ตุ่มฝั่งข้ามจบ turn เราจะข้าม turn เอ้ยไม่เริ่ม turn เราจะข้ามนะบังคับจบ turn ได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว สำหรับตอนนี้นะก็ attack phase เลยนะครับก็ไม่ตีเอาเป็น final phase แล้วกัน final phase ก็ call เลยอาร์มฮาว สองใบ เพื่อที่จะ อันนี้ ชิปลง drop อีกแล้วก็ อันนี้ถูกทำลายนะ Obitory ว่า Obitory เมื่อกี้ทำลายไปคู่กับ Abigail ก็ได้ทิ้งมือหนึ่ง คีออสก็ต้องได้ทิ้งมือหนึ่งใบนะครับผมใบนี้ซ้ำทิ้งไป เดี๋ยวสามใบเนี่ยตัดมือแม่ง แล้วก็ พอโดนทิ้งแล้วก็เข้าสนามเก็บมังกรดำนะครับผม เข้าใต้กล่อง เพื่อที่จะโม่เก้าใบ หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าโอเคโม่หนักมากตัดสาม gauge ด้วยอันนี้ gauge กลับไปเลยพิว ก็ gauge หมดแล้วเอาเกรนยากขึ้นประมาณ3เท่านะครับผม ก็ไม่มีอะไรทำแล้วก็ตีเลยปิ้ว อันนี้โม่ได้บวก3เลือดอีกเป็น19แล้วโอ้โหเลือดอย่างเยอะใช่ปะ deck นี้ก็ไม่มีการป้องกันเนาะเราต้องเด้งเลือดสู้ให้ถึงที่สุดนะครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรทำเราจะไปแบบบึ้มบึ้มบึ้มมันก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ผ่าน turn เลยนะครับแล้วก็เข้า turn ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม skill ของ overturn ของ Abigail นั่นเองก็บังคับให้จบ turn เลยก็เข้า turn เราอีกรอบหนึ่ง stand and draw นะครับปุ๊บ ชุบ charge and draw ครับ ติดเป็นกรงนกฝันร้าย ทำลายไปนี้ เดี๋ยว ทำลายไปนี้แล้วกัน ชาร์จฮิวจั่ว20จั่ว2เซตใหม่ คอเป็นอันนี้อ่ะเดี๋ยว กองนกฝันร้ายเอาทำลายหยิบหนึ่งใบขึ้นมือแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ขึ้นมือ buddy ของฉัน Abigail ขอทับไปซะ แทนเกต เข้าสนามมีการเข้า soul ได้ชาร์จจั่ว คอเบาแซมทำลายไปนี้แล้วกันชาร์จจั่ว อันนี้โม่หนึ่งไปยังเนี่ยลืม ไม่แน่ใจ นี้ทำโม่สามไปเลยเขาหาลืม1 2 3อะไร monster จั่ว การเสียสละที่ย่อง แบ็คเลกาโลครับชาร์จ3 gauge heal 3 23โอ้โหเลือดแบบทะลุหลอดมาก <laughs> ทะลุหลอดมากๆเลือดทะลุหลอด อากีทำลาย ก็โม่สามใบตามเดิมชัวชัวชัว จั่ว ข้อใหม่ มาเรื่อยๆแล้วก็คอเรื่อยนะครับผมเด็กเคออสไม่มีแล้วกันทีมาสู้กับเกลอยู่แล้วนะจะหยุดฉันได้ก็จะมีแต่ร้อยทีเท่านั้นแหละ <laughs> ทำลายการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ฮิว2จั่ว23 24โอ้โหทะลุหลอดจริงๆนะทะลุหลอดจริงๆ25 25เลือดอย่างเยอะอย่างเยอะ เฮ้ยไม่จั่วยังจั่วแล้วก็ให้ถูกทำลาย โม่3ใบขอแล้วกันนะเด็กนายโม่3จั่ว โอเค วอริเออร์อินสตึง คอครับเป็น ชำระแค้นนะมิเกลแค้นไม่ไหว ตุ้ม ชาร์จ2ฮิว1เป็น อ่ะ26อันนี้ตุยแล้วก็โม่2ใบการันตีจั่ว รู้สึกแปลกๆ <laughs> รู้สึกแปลกๆมันไม่ใช่ละมันเริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่แล้วรู้สึกแปลกๆโอเคถ้ารู้สึกแปลกๆนี้เราก็ต้อง final phase นะครับผมเพราะว่า จากที่เขาจะตายคือเราจะตายเอง <laughs> final phase นะครับผมก็ไม่มี attack phase ก่อนเราต้องไปทีละ phase แต่ทีนี้เราตีไม่ได้นะครับผมเราไม่สามารถโจมตีคู่แข่งได้เนื่องจาก skill ของ Overturn Abigail นั่นเองนะครับผมอย่าว่า นี่ไปนี้ไปนี้ไปนี้บอกว่าห้ามตีนะเพราะว่าเราข้าม turn มาแล้วจะตีโกงเกินไปนะครับผมก็เลย nerf ตัวเองซะไม่ตีก็ได้นะครับผมไม่ง้อไม่ง้อ เตะกล้องทันทีเลยไล่เป็นใบนี้แล้วกันตุ้ม Abigail Arm Howl Bringer นะครับผมทำลายใบนี้ใบนี้สองใบซะปึ้มจ่าย3 gauge ชวบ ชุเรียบร้อย skill ของอันนี้ อันนี้กดดับหนึ่งใบเอาเป็นลูกรักขึ้นมือ Abigail ได้เลยขึ้นมือแล้วก็อันนี้ skill เข้าสนาม ขอเป็นเก็บ Impact Monster รู้สึกว่าจะมีเพราะว่ามันตกดอกไปเมื่อกี้นี่ไง กลับไปใต้กองซะเพิ่มกองซะหน่อยเฮ้อเป็น5ใบแล้ว แล้วก็ ไปซะ9ใบไม่เกิน9ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9นั่นเองนะครับเขายังไม่ตายนะเหลือ4ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9ลงไปซะนี่ ทำไมมันอึดอย่างนี้เคออสฮะกองนายนั่นน่ะฉันขอได้ไหม ฉันขอชนะกองนายอ่ะ ไล่เป็นแบ็คเลกาโลนั่นเองชาร์จ3 วับ ทา3แล้วก็ได้ฮิวอีก3ฟืบ29เลือดแบบ unlimited เดนของแท้นะครับผมจุ่ม แล้วก็ เดี๋ยวเมื่อกี้ก็ได้ฮิวอีก3ป่ะเดี๋ยวฮิวไปยังลืมเลย1 2 3อ่ะ ฮิว3อันนี้แล้วก็ฮิว3อันนี้แปลว่าเมื่อกี้ได้ฮิว6นั่นเองทำลายไปซะนายน่ะได้ตายไปแล้ว Abigail ไล่เป็นนี่เลย พิธีมังกรโลหิตบัตร operate นะครับผม buddy operate call เป็นอาร์มฮาวอีกรอบ skill อาร์มฮาวเข้าสนามเป็น cost ทำลายนี้แล้วก็3ใบปึ้ม เก็บมังกรดำนี่ไงมังกรดำเก็บไป monster ไม้ตายมังกรดำเก็บไปเลยปึ๊บขออีกไม่เกิน9ใบเขาว่าไม่เกินก็4ใบก็ได้นะครับอ่ะ4ใบเลย ชนะครับผมว้า ข้าง ฮิวอีก3เลือด1 2 3 11โอ้โหเลือดอย่างเยอะบอกเลย Abigail turn เดียวไม่ turn เดียวหรอก2 turn กองหมดหมายถึงกองเรานะ อ่ะโอเคแล้วก็จะมาดูกันนะว่า turn นี้เราโม่ไปกี่ใบนั่นเองเพราะว่า deck ออสมี1 2 3 4 5 6 7เอาไว้7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 8 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51ใบ 51ใบก็เอาฉันไม่อยู่หรอกนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เรายังมีเลือดอีกประมาณ11กับ24ก็จะเป็นบวกกันก็จะเป็น30เท่าไหร่วะ35นั่นเองนะครับผมเลือดอย่างเยอะแบบโหตีมาแทบจะไม่ตายนะครับผม แต่ว่าเลยว่า deck นี้ก็โอเคนะ list มาก็ประมาณนี้นะครับผมไม่มีการจัดมือไม่มีการจัด top กล่องไม่มีการจัดฉากอย่างเดียวแล้วเรื่องนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ test เป็น ก็เป็นตัวอย่างแล้วกันถือว่าเป็นเอาสักอย่างแหละ โอเคก็ถือว่าเป็น trick นะการเล่นหรือการ ใช้ combo โชว์ให้ดูว่า deck นี้มันเล่นประมาณแนวไหนนะครับผมก็อย่างที่เห็นก็คือไม่ได้ตีเลยนะครับผมก็จะมีตีบ้าง turn แรกเป็นพิธีนะเปิดหน้าไป3คีเพราะว่าอันนี้ก็คือแบบมันมาถึงก็ยิง3โม่3ไปแล้วนะก็ถือว่าโอเคนะแต่ความจริงก็คอไม้ตายมา3ตัวก็ยิงไป9แล้วนะครับผมแล้วก็ตีไป3ก็ความจริงก็โดนยิงเลือดตายด้วยแหละโม่กองหมดตาย ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่า list ก็มีประมาณเท่าที่เห็นนะก็เล่นได้โอเค
โอเคนะครับผมก็กลับมากับ Abigail นั่นเองโอเคก็โอเคชนกล้องซะด้วยก็เป็นการเล่นให้ดูนะว่า deck นี้มันเล่นยังไงครับหรือมันเล่นประมาณไหนนั่นเอง คนที่ยังไม่รู้ก็เผื่อสนใจก็อยากจะจัดตามหรืออยากจะหาเก็บเล่นได้แบบพี่บ้างเนาะก็ deck นี้ก็เป็นมันก็เก่งนะครับผมเพราะว่ามันมาแล้วแบบมันมานานแล้วความจริงมันเก่งอยู่แล้วแหละถ้ามีของเสริมมามันก็เก่งขึ้นไปอีกนั่นเอง ถ้า deck แนวนี้มันเป็น deck ที่เขาเรียกว่าแนว anti หรือจะชนได้หมดอะก็คือจะเจอ deck อะไรก็ได้คือชนได้หมดเลยก็คือความเก่งของมันก็เจอกับ deck อะไรก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นการต่อสู้ที่ ไม่ต้องตีเลือดหรือเป็นเน้นการไป หรือเป็นเน้นกับทำลาย deck เขาอย่างอื่นแทนนะไปทำลายกองเขาแทนหรือไปเล่นแบบอย่างอื่นแทนแทนที่จะแบบตีเลือดทั้งที่แบบพลังโจมตีมันน้อยหรืออะไรพวกนี้นะครับมันก็มีการแก้ปัญหาในด้านนั้นก็คือชนะด้วยวิธีอื่นแทนประมาณนั้นนั่นเองก็ถือว่า deck นี้ก็เก่งเอาเรื่องเลยเพราะว่าโม่ได้50กว่าใบนี่ถือว่าโหดมากเลยนะครับผมก็บางทีก็มือป๊อกนั่นแหละหรือบางทีแบบก็ใช้หัวนิดนึงในการเล่นนะครับผมเป็นการควบคุมหรือเป็นการ control deck ให้มันมีประสิทธิภาพได้มากขึ้นเนาะใครที่เล่นบ่อยๆก็จะเกิดการชินก็ง่ายๆเลย deck พวกนี้มันต้องใช้แบบเทคนิคนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ยากเกินเรียนรู้นะครับผมใครที่อยากจะเล่นก็ซื้อมาแล้วก็ฝึกเล่นได้นะครับผมก็ ส่วนตัวพี่ก็เล่น deck นี้ก็ไม่ได้เล่นเก่งมาแต่แรกนะก็คือพี่ก็เล่นมาพี่ก็หัดจัดหัดฝึกไปเรื่อยๆนะจนแบบตอนแรกเล่นไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยก็เล่นจนชินไม้ชินมือก็เล่นได้เอาไปลงแข่งได้ก็ถือว่ามีผลตอบรับที่ดีนะลงแข่งก็ชนะได้หลาย deck เลยถึงจะไม่ได้แชมป์ก็เถอะก็ไม่เป็นไรครับผมการพยายามของเรายังไม่หยุดแค่เท่านี้นะเราก็ยังมีการพยายามต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีมามากขึ้นนะครับผม ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนที่น้องที่ขอมาก็จัดให้เลย ต่อไปก็จะเป็น list อะไรหรือจะเป็นคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมเผื่อใครอยากจะ ได้นู่นได้นี่นะครับผมก็ลองดูนะครับผมคอมเมนต์พูดคุยกันใต้ล่างคลิปนะครับผมว่า trick มันเล่นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยใครชอบก็กดไลค์หรือกดแชร์กด Subscribe เจอปุ่มอะไรก็กดกดกดไปนะครับผมแล้วก็มาเล่นการ์ดออนไลน์กันได้นะครับผมใน Discord ของ GameCard BoyBand นะครับผมหรือ Discord ของ KK Remote Fight ก็ได้นะครับผมพี่อยู่2 Discord เลยใช่แล้วเพราะพี่คือพระเจ้าไม่ใช่พี่เป็นคนธรรมดาแหละแต่พี่ก็เล่นกับน้องๆนะครับผมหลายคนเลยช่วงเนี้ยรู้สึกว่าได้ฝึกพัฒนาฝีมือนะครับผมยิ่งเล่นยิ่งเล่นยิ่งแบบได้มิตรสหายใหม่ได้เพื่อนใหม่เรื่อยๆนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมกับพี่ตุลนะวันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยครับผมแค่รู้ว่าลาเลยโกมานั่นเองว่าทำไมล่ะเพราะลาไปก่อนนั่นเองเล่นเองตบเองมิสเลียโอเจอ